นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง อุ้งมือซาตานตอนที่ 6 วันต่อมาชนะชัยก็รู้สึกตัว เขาเป็นห่วงลูกชายคนเดียวมาก เพราะรู้ว่าชนาธิปจะต้องรู้สึกผิดแน่นอน จึงให้นภาโทรศัพท์หาตะวัน และถ่ายทอดคำสั่งไปยังผู้ช่วยหนุ่ม ให้ไปหาลูกชายที่ห้องพักของเขา ไม่นานตะวันก็โทรกลับมารายงานว่าชนาธิปดื่มหนักมากในค่ำคืนที่ผ่านมา สภาพของเขายังไม่ฟื้นดี ตะวันรายงานจบก็ทำหน้าที่ของเขาต่อ คือการดูแลชนาธิปต่อไป พลอยชมพูแวะมาเยี่ยมชนะชัยช่วงเช้าก่อนจะไปทำงาน พอเห็นสีหน้าของท่านสบายดี เธอก็สบายใจขึ้นมาก นภาเหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืน ท่าทางเป็นห่วงเป็นใยของพี่สาวทำให้พลอยชมพูนึกเห็นใจ แม้นภาไม่เคยพูดคำว่ารักสามี แต่ระยะเวลาที่คอยดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นภาก็คงต้องมีใจให้ชายคนนี้ไม่มากก็น้อย พลอยชมพูได้แต่ให้กำลังใจพี่สาว ก่อนจะลาชนะชัยเพื่อไปทำงานของเธอต่อที่บริษัท ข่าวคราวที่ธนชัยเข้าโรงพยาบาลถูกปิดเป็นความลับ พลอยชมพูนึกถึงชนาธิปและชนะชัย คนเป็นพ่อไม่เคยถือโกรธลูกชายเลยแม้แต่น้อย สายเลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ยังไงเธอกับนภาก็เป็นคนอื่น บทเรียนครั้งนี้คงเป็นคติสอนใจเขาได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นอาการของชนะชัยก็ดีขึ้นตามลำดับ สัปดาห์ต่อมาก็มาทำงานได้ตามปกติ เหตุการณ์นั้นผ่านพ้นไป การฝึกงานของพลอยชมพูผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผลการเรียนของเธออยู่ในระดับท็อป ชนะชัยชอบอกชอบใจให้รางวัลเป็นเงินก้อนหนึ่ง ท่านบอกอย่างใจดีว่าเผื่อหนูพลอยอยากได้อะไรเป็นของรางวัลให้ตัวเองบ้าง และสิ่งที่เธออยากได้นั้นคืออะไร เธอได้แต่ใฝ่ฝันอย่างเลื่อนลอย เธออยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆ อยากไปเรียนภาษาเพิ่มเติมที่เมืองนอก ช่วงปิดเทอมเพื่อนๆของเธอไปเรียนคอร์สภาษาที่ต่างประเทศ เธอก็อยากจะไปบ้าง สามสาวยังคงแน่นแฟ้น มุกดาราขับรถมาส่งเธอที่ปากทางเข้าบ้านบ่อยๆ แต่เธอไม่เคยบอกเลยว่าเธออยู่กับใคร แค่บอกเพียงว่าอาศัยบ้านพี่สาวอยู่เท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆก็ไม่เคยคาดคั้นเอาความอะไรกับเธอ และไม่รังเกียจที่เธอเป็นลูกกำพร้า และไม่ใช่คนร่ำรวย พวกเราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนด้วยกันเลยเนาะ อยู่ๆเอมออนก็พูดขึ้นมา แล้วจะไปเที่ยวไหนล่ะ ฉันก็อยากเที่ยวเหมือนกัน ช่วงเนี้ยเรียนหนัก อยากพักสมองซะบ้าง มุกดาราเสริม แล้วก็เป็นพลอยชมพูที่นึกขึ้นมาได้ ทะเล ฉันอยากไปเที่ยวทะเลหรือภูเขาก็ได้ เชื่อไหม ตั้งแต่เกิดมา แค่ไปเข้าค่ายที่โรงเรียน แล้วฉันไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนไกลๆเลย สองสาวหันมามองพลอยชมพูไม่เคยเหมือนไม่เคยเห็น ไปไหมล่ะ เอมออนพูดยิ้มยิ้ม เธออยากสานฝันให้เพื่อน ครั้งนี้คำพูดของพลอยชมพูทำให้เพื่อนๆต่างมีความคิดเห็นตรงกัน ไปไหนกันดี มุกดาราเสริม ทะเลไงใกล้สุด เสาร์อาทิตย์นี้เป็นไง พวกแกว่างหรือเปล่า ท่าทางสองสาวจะตื่นเต้น โอเค let's go พอตกลงเวลากันได้ดังนั้น พลอยชมพูก็ขออนุญาตชนะชัยเพื่อไปเที่ยววันเสาร์อาทิตย์ ท่านไม่คิดห้ามปราม แถมยังให้เงินไปเที่ยวอีก แต่เธอปฏิเสธ เพราะท่านก็เคยให้เงินเธอมาแล้วก้อนหนึ่ง สาวน้อยดีใจที่จะได้ไปเที่ยว มุกดารามารับเธอไปสมทบกับเอมอ่อนที่บ้าน และเธอก็เพิ่งรู้ว่าเอกนรินทร์จะไปด้วย เขาจ้างคนขับรถมาให้อย่างเสร็จสรรพ และพร้อมเปย์สาวๆ เอกนรินทร์ยังคงส่งสายตาหวานๆมาทางพลอยชมพู สาวน้อยคนนี้ถูกตาต้องใจเขา ยิ่งโตก็ยิ่งสวยน่ามอง พลอยชมพูตื่นเต้นมาก ไม่ถึง3 ชั่วโมง ทุกคนก็มาถึงที่พัก ซึ่งเป็นบ้านพักหลังโต ติดริมหาด เอกนรินทร์เฝ้ามองท่าทางตื่นเต้นของพลอยชมพู เธอตื่นเต้นที่เห็นทะเลตัดกับขอบฟ้า แม้แต่ตอนนี้เธอก็ยังมีสีหน้าตื่นเต้นอย่างไม่คิดปิดบัง สาวๆไม่เสียเวลา ที่จะเก็บข้าวของในห้องเลยด้วยซ้ำ ตอนที่มาถึงมุกดาราและเอ็มออนรีบดึงแขนคนที่ไม่เคยเล่นน้ำให้ลงทะเล พลอยชมพูส่งเสียงกรี๊ดอย่างที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เมื่อถูกเพื่อนๆล็อกแขนพาโยนลงทะเล เอกนรินทร์หัวเราะด้วยความชอบใจ เขายืนเท้าสะเอวมองสามสาวดำผุดดำว่ายในทะเลเหมือนเด็กๆ เลยเวลาเที่ยงไปไม่นานนักเขาก็สั่งอาหารมาเพื่อรับรองสามสาวก่อนที่จะรับโทรศัพท์จากเพื่อนของเขาที่บอกว่าจะตามมาในช่วงค่ำๆ พออาหารมาส่งเขาก็ปรบมือเรียกสาวๆให้ขึ้นจากน้ำแล้วมาขึ้นมารับประทานอาหารที่คอยรอท่า เขายิ้มอย่างพออกพอใจที่เห็นพลอยชมพูยิ้มแบบไม่หุบ ท่าทางของเธอมีความสุขมาก พออาบน้ำแล้วก็รีบออกมาจัดการกับอาหารด้วยท่าทางหิวโซ ไม่นาน สามสาวก็อิ่มแปร่ สาวๆ คืนนี้เพื่อนพี่จะมาสมทบด้วยนะ เอ็มออนตวัดสายตามาทางพี่ชาย ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ พอเห็นสีหน้าหวงๆของน้องสาวก็หัวเราะ ผู้ชาย ก่อนที่เขาจะทำท่ากระซิบ หล่อด้วยนะ เอ็มออนส่งเสียงจึกจักในลำคอ พอบอกว่าหล่อทีไรหน้างอคอหักยังกับปลาทูแม่กลองมาทุกคนเลย มุกดาราและพลอยชมพูขำตามเพื่อน เฮ้ย คนนี้หล่อจริงๆ เอกนรินทร์พูดยิ้มยิ้มเตรียมพรีเซนต์เพื่อน เอาน่า เอาไว้เจอแล้วพวกเธอจะร้องว้าว สามสาวสะกิดกันด้วยข้อศอก ทำท่าพยักพเยิดให้กัน เดี๋ยวก็รู้หรอกนะ เอกนรินทร์พูดไปหัวเราะไป ก่อนที่พวกเขาจะพากันไปหาซื้อข้าวของมาเตรียมไว้ในช่วงเย็น เพราะสามสาวอยากมีปาร์ตี้ริมหาดที่ใฝ่ฝัน คนออกเงินเปย์แบบไม่ขัดศรัทธา คนที่เก่งเรื่องอาหารการกินที่สุดดูเหมือนจะเป็นพลอยชมพู เพราะเธอชอบอยู่กับป้าเฟือง จนได้วิชาความรู้มาบ้าง ส่วนเมื่อก่อนนี้ตอนที่แม่กลับดึกๆ เธอก็พอจะเข้าครัวหาอะไรกินเองได้ ชนิดที่แม่ของเธอไม่ต้องเป็นห่วง เอกนรินทร์มองพลอยชมพูยิ้มยิ้มดูท่าทางเธอจะเป็นแม่ศรีเรือนได้อย่างดีทีเดียว พลอยชมพูเด็ดพริกปอกกระเทียมลงตำในครก บีบมะนาวเทน้ำปลาปรุงน้ำตาลนิดๆผงนัวหน่อยๆก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด โอ้ยแซ่บ เอ็มอ่อนเป็นคนแรกที่ชิม ต่อมามุกดาราก็ชิมด้วย ก่อนที่เอกนรินทร์ที่กำลังทำหน้างง เขาย่างกุ้งอยู่ที่เตา อ้าปากรับช้อนน้ำจิ้ม จากมือของพลอยชมพู เป็นไงคะ พลอยชมพู ยิ้มแก้มปริส่งน้ำจิ้มป้อน และรอคอยคำตอบจากผู้ชายสายเปย์ อร่อย โอ้โห น้องพลอย มันแซ่บแบบสุดๆ คำชมของเอกนรินทร์ทำให้คนทำยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เธอหันไปตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ถ้วยใบโต ก่อนที่เสียงของเอกนรินทร์จะดังขึ้นมา อ้าว ไอชนะ นี่แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ มามา มาช่วยฉันย่างของทะเลสดๆนี่ น้องๆ นี่ชนาเพื่อนพี่เองครับ จบแล้วนะคะ อุ้งมือซาตานเนาะ ตอนที่6 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ขออภัยสำหรับเสียงจิ้งจกอีกครั้งนะคะ ตัวเดิม เห็นตัวละ ตัวขาวบัวเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ แล้วก็ตาฝากให้ชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนไว้ใช้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ